ลองดู
พระอาจารย์อันนี้
แบบวิหาร
อันนี้แบบคร่าวๆที่เขาที่เขาทำทำแบบมาให้ดูค่ะพระอาจารย์ อันนี้จะเป็นมังกรข้างบนแล้วก็มีเจดีย์อยู่ อันนี้คือคือจั่วหลังคา แล้วก็อันนี้จะเป็นจะเป็นลานฟ้า ข้างในข้างๆอันนี้เป็นภายนอกใช่ค่ะ อันนี้จะจะเป็นลานตรงนี้ ข้างหน้าลานตรงกลางก็จะเป็นเจเจดีของพระโมคคัลลาค่ะ
ลาน
ข้างข้างล่างเป็นแท่นสีโครงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ชั้นหนึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นลานนะข้างข้างหน้าข้างหน้า อันนี้เป็นชั้นใต้ดินฉากของไหว้อาเจ็ดอาเจ็ด
มัน
แล้วก็พระอาจารย์ค่ะจะจะขอพระอาจารย์ว่า ตามตามแบบเดิมพระอาจารย์ให้ให้วาด ของคณะพระอาจารย์ใส่ตรงตรงจั่วข้างหลังคาค่ะ คือตรงนี้จะทำเป็นเป็นลายลายไม้แล้วทีนี้ชั้นบนสุดตรงนี้ค่ะ จะไม่มีหน้าต่างฝั่งข้างๆนะคะ มองไป จะขอวาดเป็นของของพระอาจารย์เป็นเรื่องราวได้ไหมคะทั้งทั้งสองฝั่งเลย เหมือนเหมือนจะเป็นเป็นฉากเป็นตอนตอน ไป
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ จะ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 เรียกทั้งสามด้านเลย
ตอนที่อากงไปอัญเชิญพระไตรปิฎก
พระไตรปิฎกไหมคะ หรือว่าจะเป็น จะเป็น เรื่องเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์หรือว่าเอาเอาไว้ทีหลัง เรื่อง
เรื่อง ค่า ใส่ ตามใส่ด้าน ไหนด้านใน ใส่ข้างในวิหาร
ใส่ข้างในวิหาร
ชั้น ด้านนอก
ด้านนอก ที่ตามตามแบบเดิมพระอาจารย์
ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ข้างนอก
ข้างนอก
ข้างนอกใส่ ค่า นั่ง บัลลังก์ หิน มี ธง
พระอาจารย์เขียนเขียนใส่กระดาษไว้ให้
เฮียฮีมครับ
โอ้
เดี๋ยว
ถือ
ครับอากง
ถือธงอะไรคะอ่านให้หน่อย
เชียงเชียง เชียง อ๋อแจ แจถึงเชียงเชียงเข่งตี
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้ตัวอะไรนะทีนี้
ฉี
ฉีทีฉีทีฉีที ฉีทีไตเสีย ฉีทีไตเสีย
อ๋อเป็นธงชื่อปักอักษร
มี
มี
ลูก
ลูก
หลาน สิบสี่ ตัว
ฉีทีไตเสีย อ๋อ
ตรงกลางพระอาจารย์แล้วก็ลูกหลานด้านข้าง
ลูกหลาน
ธงรถ
นั่งบัลลังก์ไงธงธงก็อยู่
ธงอยู่ตรงข้าง
อ๋อ
ข้าง
ครับผม
ๆชั้นชั้นสามฝั่งไหนคะพระอาจารย์หรือทั้งสองฝั่งเลย
ธง
ไม่ไม่ใช่ค่ะอ่า
รูปพระอาจารย์นะครับ
รูปพระอาจารย์กับไอ้
มันจะมีสองฝั่งทางนี้หรือว่าฝั่งเดียว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
หันหน้าอันนี้คือคือหันหน้าออก
หันหน้า
อันนี้ข้างๆด้านหน้ามองตรง
จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือแบบไหน
อันอันนี้คือคือแบบหน้าศาลค่ะอันนี้คือมองมองเข้าไปตรงนี้
หน้าศาล อ่า
ใช่ค่ะอันเดียวกัน
อันนี้คือด้านข้าง
อันนี้คือข้าง
อ่า หลัง
ๆหลังโอ้ใส่ข้างหลัง
หลัง
ใส่ข้างหลัง
วิว ประตู
อ๋อประตูหลังด้านหลังศาล
ประตูหลัง
ตรงกลาง
ชั้นสาม
ชั้นสามประตูหลัง
ตรงกลาง ห้องหลัง มันก็ทางข้างไล่ไอ้ล้อม
จะได้มีเอาเปียซัว ทีนี้อากงจะได้มีเอาเปียซัวไง
อันนี้ข้างหลังศาล
ไอ้ด้านหลังมีรูปอากงจะได้มีเอาเปียซัว
อากง อันนี้ลูกหลานบริวารลูกหลาน
ให้ ช่าง ออกแบบ นั่ง บัลลังก์นั่งนั่ง ชันเข่า สง่าสง่า
ค่ะ
เอาเท่ๆ เอาเท่ๆ ไม่มี มงคล เก้า ไม่มีมงคลเก้า
ไม่มี มงคล โมโอมงคลรับเก้า
รับมีรับเก้า ลูกหลาน สิบสี่ตัว มี ถือ ของ ช่าง พร้อม มาขอ ใหม่
ค่ะ ด้านไหน ด้านซ้ายหรือด้านขวา ฝั่งนู้น ตอน
พระ ซัมจั๋ง ขอ ให้ ข้า ออก จาก อู
อูไถ
ออกจากหินเหรอคะ
อูไถซัว
อู
อู
อูซิ่ว
อูที่อ๋อภูเขาห้านิ้ว
ภูเขาห้านิ้ว
ที่โดนทับไว้ไง
ค่ะ
กงโดนทับ
อีกฝั่งหนึ่ง ตอน คณะ ถึง อินเดีย พบ ยูไร เรื่องอีกฝั่งนี้ ตอน อยู่กับ เจ้า กระทิง พัดเหล็ก นั่ง กิน ข้าว กัน
นั่งกิน
ฝั่งต่อมาฝั่งนี้
อีกบล็อกหนึ่ง
สู้กับ นาจา ยี ยีหนึ่งยีนิ้ง
หนึ่ง
ซิ่ง จุน ซิ่งกุล และ ลีเจง ลีเจงอ๋อง จบ โอเคไหมบิว
ค่ะแล้ว
สี่ช่อง
แล้วก็ชั้นชั้นต่อมานี่จะจะวาดเป็นดอกไม้เป็นเป็นไม้มงคลค่ะ
ตามนั้น
จ้ะแล้วก็ทีนี้ชั้น ชั้นไล่จากชั้นใต้ดินขึ้นไปนะคะ จะตั้งบล็อกกลางจะตั้งตีจากอ้วงไต่เสือเอียงเหยี่ยมล้ออ๋องแล้วก็ถัดมาเป็น
เหยี่ยมล้อ กี่องค์
เหยี่ยมล้อองค์หนึ่ง เพราะว่าจะจะมันจะตกสามสามสามองค์พอดีตีพระตีจากอ้วงอยู่ตรงกลางแล้วก็ด้านด้านข้างเป็นเป็นไต่เสือเอียะแล้วก็เหยี่ยมล้ออ๋องแล้วก็อีกบล็อกถัดมาก็จะเป็น อาเจ็ดอาแปดแล้วก็ กิมจือแปะค่ะ
กิมถือแป๊ะ
อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น
ก็ จงขุย
หนุ่มกระสอบยายมือแล้วก็จงขุย ถัดมาฝั่งเนี้ยค่ะแล้วก็ตรงใต้บันไดอากงให้ทำเป็น
หลีเอียะ
ตรงกลาง
มีตีจือเอียะข้างล่าง อย่างล้อ
มี มีสิบองค์
มีสิบองค์
จะมี ปัญหา
ถ้างั้นเอาเอาเป็นองค์ไหนแทนคะอาจารย์ สรุปแบบไหน
เป่า กง
เป่ากงไม่เอาแทนเป็นเป่ากงนะคะเอา
อืม
ตรงกลางแทนเหยี่ยมล้อนะครับท่าน
เขียนใหม่
อืม
เป่ากงแทนเหยี่ยมล้อ
ใต้ดิน นะ
เอาตรงคือองค์หนึ่งในนั้นเหมือนกัน
สามบล็อก เป็น สี่ขององค์ ไต
เป่ากง
ไตเซ เอียะ เป่ากง
เอาตรง
อันนี้ หนุ่มกระสอบ
เอาไปสอบ
ยายนี้
อืม
แล้วก็จงขุย
อืม อาเจ็ดอาแปด
โอเค โอเค แล้วก็
หนุ่มกระสอบ
กิมจีแปะ
สี่สิบและ
พระอาจารย์ค่ะแล้วก็ข้างข้างล่างนี่จะเป็น
สี่สี่จูเอีย
จะเป็นตีจูเอียะมันจะมีบล็อก ชั้นชั้นข้างล่างนะคะจะเป็นใต้พระอาจารย์จะเอาเป็นเป็นรูป สารหรือว่าจะเป็นสิ่งเสือ
หลีเอีย
หลีเอียะเลยนะคะ
ดียะ
สีเหลือง เหลืองดำ
ทำ กัน ไม่ใช่ทำเป็น ถ้ำ
หนึ่งถ้ำ
หลีเอียะทำเป็น
ถ้ำ
ถ้ำ โอเคค่ะแล้วก็จะมีบันไดอันนี้บันไดลงสองข้าง แล้วก็จะมีจะมีใต้บันไดเนี่ยค่ะพระอาจารย์พระอาจารย์ให้ทำเป็นบ่อบ่อน้ำรูปมังกรพ่นน้ำค่ะ บ่อมังกร พ่นน้ำ กิมจิแปะ
อีกองค์หนึ่ง
อือฮึ
ตก สี่ไม่ได้
หนึ่งสองสามสามองค์ค่ะ อาเจ็ดอาแปดกิมจิแปะ หนุ่มกระสอบยายมึงแล้วก็จงคุย
สามสามสาม
สามสามสามหกเก้าค่ะแล้วก็หลีเอียะเป็นเป็นถ้ำอยู่ข้างล่าง
แล้วแล้วตีจูเอีย
พ่อ
ตีจุเอียะก็หลีเอียะองค์เดียวกันค่ะ
ก็เสือไง
อันเดียวกัน
ตั้งไม่ใช่ ตั้งคู่
ตั้งคู่คู่กัน
เอ๊ะทำไมวันนั้นอากงบอกว่ามีแปะแปะกงหรือไม่ไม่ใช่แปะกง
มี อากงอากงบอกว่าเดี๋ยวทำเสร็จค่อยว่ากัน
ตีจู้ตีจู้
ตีจู้
ตีจู้
ปึงเท้า
องค์ ตีจู้องค์หนึ่งแล้วก็
คู่กัน หลีเอียะองค์หนึ่ง
ตียะองค์หนึ่ง
ปึงปึงเท้าวันนั้นอากงบอกปึงเท้าด้วยเหรอ
มีปึงเถากงแล้วก็มี
ไม่เอาไม่เอาเอาตามนี้
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาตาม
ครับ
เอาตามนี้ค่ะ
นี้เลย
ตัด
ตัด
เยอะไป
ตั้งคู่โอเคหลีเอียะทำเป็นถ้ำ
อยากไป
หลีจุเอียะตั้งคู่
ไหว้ ไปไปนู่น
ไปปอก
ไปปอก
แล้วก็ เสือนี่เป็นสีดำดำเหลืองนะคะพระอาจารย์ เสือ ดำเหลือง
โครงเสือโคร่ง
โค้ง
เสือ โอเคค่ะ แล้วก็ชั้น ชั้นที่หนึ่ง ก็จะมี เป็นเซโต อันนี้ อันนี้จะเป็น โปเซียน คณะโปเซียนหัวท้อ จี้ฮุก ใส่ฉิงเอี้ยะ ใส่ฉิงเอี้ยะแล้วก็
โน
เซโจ้
ครับโมโล
ค่ะ ตรงกลางจะเป็น ตัวเหล่าเอี้ยะ แล้วก็
ใส่บโล แกะ แกะไม้ เท่า โป๊ยเซียน คณะรีวิว
ค่ะ
เท่าคณะที่ไม่เคย
โป๊ยเซียน
สิบหกนิ้ว
นั่ง
นั่ง ว่าเทาะ
เช่นกัน แกะไม้
อันนี้ด้วย แกะไม้เท่า โป๊ยเซียน
นั่งเหมือนกัน ถ้านั่งหมดเลย
เหมือนกันใส่สิงเอียะก็องค์เท่ากันนั่นแหละใส่สิงเอียะองค์ใหญ่แล้ว โอเคค่ะพระอาจารย์
โนโหลใส่ที่
ตัวเหล่าเอียะอันนี้ว่าจะทำเป็นหล่อทองเหลืองค่ะพระอาจารย์ องค์ใหญ่หน่อยเท่าเด็กนั่งประมาณนี้ค่ะ
หรือ มายกนะ
ไปก่อนเลย
ไหวค่ะเนี่ยก็พยุงช่วย
ยก
อยู่ไหนเนี่ย
นะ
ประธานยกค่ะ
ครับผม ช่วยกันยก
แล้วก็ชั้นที่สอง ชั้นที่สอง จะมี อันนี้ปักเต้า หนังเต้า เต่าอ้วง เต่าอ้วง เต่าอ้วงกับเต่าว่อ เต่าว่ออยู่ข้างบนเต่าอ้วงอยู่ข้างล่าง
เตาบ่
ไข่
เท่า ไทย สวย
ไข่เสียง
ไทเสียง
ยี่สิบนิ้ว
ขนาดเท่าไข่เสียง
นั่ง นั่ง
โอ้
ยิวอ๋อง เท่าโป๊ยเซียน นั่ง
ค่ะ
นำซิงปักเต้า เท่าโป๊ยเซียน นั่งกัน
สิบหกนิ้ว
แล้วก็ไทไทสวยฝั่งละสามสิบองค์ค่ะพระอาจารย์
โอ้ขนาด
ขนาดองค์ไม่ใหญ่หรอกค่ะเท่าองค์เล็กๆเพราะว่า
องค์เล็กๆอ่ะคงต้องเอาองค์เล็กมันมันมันพื้นที่ไม่พอพื้นที่มันเล็ก
พื้นที่น่าจะ
ดี มาก มาก
เอาองค์ ประมาณ
แล้วก็
เล็กหน่อยของเขามีขายอยู่
เพื่อน เอง รอดละ
ค่ะ แต่ฮ่องกง
ไก่ฮ่องกงวัน
ไอ้คง
แต่ฮ่องกง
นั้นบอกว่าเป็นปางนั่งถือร่ม
นั่งถือร่มค่ะ
ขนาด
ขนาดเท่าเท่ากับ ตัวเราเอียค่ะเท่าเด็กนั่งก็องค์ใหญ่ค่ะ
ผ่าน
แล้วก็ ตรงตรงข้างหน้าจะเป็นทีกงเป็นเป็นแท่นแล้วก็แค่ตั้งแค่กระถางแล้วกระถางธูปข้างในนี้ต้องตั้งไม่ต้องไม่ตั้งนะคะพระอาจารย์
ไหว้
ไหว้
เฉยเฉยไม่ใช่ ไว้เฉยเฉย
เอาไว้เฉย
เฉพาะ พิธี
ๆอ๋อ
ว่าเฉพาะพิธีการ
โอเคค่ะ แล้วก็ ข้างบนพระอาจารย์เจโจ้ให้ทำเป็นเจ็ดดาวไถฟ้าจะทำเป็นจักรวาลจะเป็นดวงดาวอยู่อยู่ข้างบนค่ะหลังคาค่ะ แล้วก็จะเป็น ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สาม
ของข้า
ของ
ละ
ชั้นที่สามก็จะมี ซัมเป่าฮกค่ะสามองค์
สามตรงนี้
สามองค์ค่ะแล้วก็จะทำพระโพธิสัตว์กวนอิมใหม่ แล้วก็ไต่ไต่เสียพระโพธิสัตว์กวนอิมก็น่าจะขนาดเท่าอากง ค่ะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นจู่จู่เทียน ฝั่งละสิบสององค์ สองสองยี่สิบสี่แล้วก็ตรง ตรง
ใหญ่ได้ได้ ขนาดไหน อยู่เทียง
จู่เทียนเหรอคะก็เท่าองค์ไทไทเสียงก็น่าจะได้หรือใหญ่กว่านั้นก็ได้ค่ะเพราะข้างบนพื้นที่เราจะเยอะ
ขนาดไหน ยืน
ยืน
เอาความยืน อ้อ
ค่ะ จู่เทียนยืน
เข้าที่โกงได้ไหม
ใหญ่กว่านั้นต้องใหญ่กว่านั้นน่าจะ
ใหญ่กว่าไหม
น่าจะเท่า
ยี่สิบเลย
เท่าพระกวนอิมองค์ข้างในยืนเนี่ยค่ะพระอาจารย์อยู่อยู่หิ้งพระโพธิสัตว์
เอา ใหญ่ใหญ่ ดี เอาใหญ่ๆดี
ค่ะแล้วก็จะทำ อุ้ยท้อกับหมีเล็กที่ค่ะตรงตรงกลางหันหลังชนกัน
หันหลังชนกัน อ้อ
อุ้ยท้อกับ หมีเล็ก
จบ
พระอาจารย์ค่ะอันเนี้ยจะถามพระอาจารย์หน่อยอยู่ทำเป็นตู้ปิดไหมคะหรือว่าทำเป็นเพราะว่าเพราะว่าถ้า องค์อุ้ยอุ้ยท้อนี่ท่านจะยืนแต่หมีเล็กอะท่านท่านจะจะนั่งแต่ถ้าถ้ามันทะลุหากันมันก็ต้องทำทำหมีเล็กฮุกองค์ใหญ่มากมาก ฉากปิดฉากโอเค
ฉาก
แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นเจดีย์พระโมคคัลลานะ
อ้อ จบ ห้าม เพิ่ม ห้าม ลด
โอเคค่ะพระตามนี้แต่ว่า
ถามนี้
อากง
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบที่จะวาดในศาลหรือว่ารายละเอียดเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้อากงนะ
อากงครับพอดีว่าผมมีซี่หมี่ฮุกอยู่องค์หนึ่งที่ในคู่บุญเขาไม่ตั้ง ถ้าจะตั้งนี่ตั้งอยู่ด้านด้าน ด้านนอกแบบว่าแต่ว่าแต่เข้ามาผมเคยเห็นที่
รอ
รอก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้นั่นว่าอีกที
เอาเฮียหมดหรือยังครับให้คนอื่นต่อ
ไม่มีเฮียหมดแล้ว
เดี๋ยวลูกศิษย์จะมา
เฮียหมดแล้วเฮียรอ
พระอาจารย์ค่ะเรื่องศาลเจ้า
หมดแล้วอาจารย์ถามนี้ตรงนี้ครับ ใช้สวย เท่าไหร่
ให้สวยนี่เดี๋ยวต้องสอบถามราคาก่อนค่ะพระอาจารย์เพราะว่าเป็นไม้แกะน่าจะองค์ละน่าจะเกือบหมื่นเนี่ยให้คนทำบุญ ต่อหนึ่งองค์ใช่ประมาณนี้
เก็บบวก
องค์มัน
ประมาณ
มันจะมีขายเป็นชุดเลยเนี่ยถ้าไทยไทยสวยเอียหกสิบองค์อ่ะ
แต่
หิม
นี่
ครับผม
เพื่อน
เพื่อน
เอง จะ ให้ ข้าช่วยไหม
ช่วยครับของเขา
เอา นาม ไทยสวย มัน มา
เขาเกิดปีเสือเหมือนกับผมครับอากง
ดวงมัน จะ ถูก ไพ่ ค้างคาว
นี่ไงอากง เขาเกิดปี เสียห้อง
ชื่อไทยสวยอันไหน
เอาไทยสวย มันมา พระ หน้า จะ มาช่วย
ครับผม
เอา พุทธา พุทธา
พุทราเชื่อม
จะเสื้อ กับ ถั่วลิสง
อากงครับผมผมมีส่งเอียเอียคืนนี้ไปให้เขาแหละ
ก็เอาตามนี้ก่อนครับเฮียอันนั้นก็ว่ากันครับ
ส่งก็ส่งส่งก็ส่งไป
เอาที่สั่งสั่งก่อนครับ
ได้ได้โอเค
ให้
ให้
มัน ฝาก เงินใช่ฝากเอง ซื้อนะ
ครับ
จบ
เสร็จค่ะ
จบครับเฮีย
มีมีแค่พุทราเชื่อมกับถั่วลิสงนะคะพระอาจารย์
ถั่วลิสง อ่ะได้
เรียว
พระอาจารย์ข้างหลังนี่เอาหมดเลยไหมคะเพราะว่าระเบียงระเบียงข้างหลังจะไม่มีจะถึงแค่ชั้นล่างเลยทำเป็นเป็นภาพแบบ เดี๋ยวออกออกแบบคือพระอาจารย์